สวัสดีครับทำกินเองวันนี้มีวิธีการทำไก่คั่วแห้งใบยี่หร่ามาฝากนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับผม อันดับแรกเราจะทำเครื่องก่อนนะครับ ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ เกลือป่นครับ พริกไทยเม็ดนะครับ โขลก3อย่างนี้จนแหลกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ตะไคร้ ข่านะครับ โขลกให้ละเอียดตามชอบเลยนะครับ กระเทียม หอมแดง โขลกต่อจนแหลกนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่พริกจินดาสดนะครับ ลงไปนะครับ ตบท้ายด้วยกะปินะครับ โขลกให้ทุกอย่างแหลกเข้ากันตามชอบนะครับ จะได้เครื่องผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย พักไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวเนื้อไก่ด้วยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นไก่เหนียวนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลงไปผัดจนหอมก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นใส่เนื้อไก่นะครับ ผัดจนเริ่มสุกก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นใส่เครื่องในไก่ลงไปครับ ผัดจนไก่แล้วก็เครื่องในไก่นะครับ เริ่มสุกดีก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่คาวมากนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำล้างครกนะครับ ลงไปให้ท่วมเลยนะครับ ตั้งไฟเคี่ยวจนกว่าไก่จะเปื่อยนะครับ ตามชอบเลยนะครับ ลองเอามาชิมดูนะครับ จากนั้นปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วสักนิดนึงนะครับ เคี่ยวจนน้ำงวดตามชอบเลยนะครับ โรยด้วยกระชายซอยครับ ข่าหั่นนะครับ ตะไคร้ซอย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก นี่นะครับ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างสุกสลดลงไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะหอมมากๆนะครับ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปได้เลยครับ ผัดจนใบยี่หร่าสุกสลดก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม วิธีทำง่ายๆแบบนี้เผ็ดแซ่บอร่อยมากๆครับ ใครชอบก็ลองทำกินดูนะครับ สวัสดีครับ